ไม่ได้เหงาแต่มันเงียบมากเลยนะ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sayfon ทองประเสริฐเนาะคือเก้าเนาะทุกคน เออวันนี้ Sayfon กับบุมีอย่างไรเนาะทุกคนก็เลยมาอัดคลิปอากอยจะกลับบ้านแล้วทุกคนมือกลับจากโมงเมิน
ไม่สวยสวยมาก
ขับรถดีๆนะกลับบ้านน่ะ
พรุ่งนี้เราจะกลับประมาณหกโมงเช้า
อือหือ
กลับถึงพุ่นกลับเจ็ดโมงแรง
ว่าว่าอย่างกันไหน
เออสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงขับรถไป
ฮะเอานี้
ฮอตฮอตปกติอันเก้าโมงเนาะ
อืม
แต่ก็เศร้าเมื่อยก็เนี่ยแบบค่อยๆเมื่อแบบนี้นะ
ขับรถดีๆ เมื่อกับพ่อกับ
ถ้าแลน
ประมาณ
แม่
ไหวคนกับหัวใจไหวคนเฒ่า
นั้นแหละ ก็ประมาณนั้นนะเนาะระยะเวลาระยะทางตั้งสาม
ห้าร้อยกว่า
เออห้าร้อย
ห้าร้อยกว่ากิโล ที่การขับรถ
เมื่อเอิญเมื่อแท้ๆแล้วเมื่อนี่เนาะ
มือแท้ๆมือ
เมื่อเมื่อแท้ๆแล้วทุกคน โอ้คิดถึงอะเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา
ไปหาได้ไหม
ไปหาได้อยู่
โอ้ย ประเทศลาวคิดว่าอยู่นิวซีแลนด์
เข้าไปหอบโลกแล้ว
คน อยู่คนเดียวแล้วปณิตาย
วันนี้ก็อยู่คนเดียวบ้านนี้นะอาก้อยเมื่อเราก็อยู่คนเดียวเฝ้าห้องแถวอยู่นี่ละ
เออ
นึงมองเมื่อ
แล้วสุด ฝนก็สิได้เคาะห้องกันข้าง
มองกับปะ มองกับเมื่อ
เออ
ลินดาก็ไปเที่ยวหลวงพระบางป้าบูก็อยู่บ้าน
เออ
ไม่เป็นไรอยู่กับโอป้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอป้า
นี่ก็ไม่มี ไม่เห็นใคร
โอป้ากับบ่เข้ากองนำเลย
ไม่เห็นใคร
เออป้าเขารอนะ
เออ
เราจะกลับแล้ว
อยู่กับโอป้าสองคน
ลาก่อนนะ
โอป้าก็บอกอ้อยากห้องเลยหมู่เราไปใส่
ไปช่วยเรานะนะ
เออไปใส่เราไปใส่
เราก็อยู่กลับไปหาเมียเราเลยเนาะ
เออเนาะ
นี่อะไรอยู่
สู้ชีวิตมาก
เราอยู่ดงทำซ้า
แต่ชีวิตสู้กลับ
แต่ชีวิตสู้กลับนะ
กลับแล้วนะ
กลับแล้วโอ้
นี่นะเสื้อนะ อุดหนุนหน่อยนะ เพิ่งกระกอย สวยไหมจ๊ะ นี่นี่นี่ขายของก่อน
ขายของแล้ว
ตัวบ่แพงดอก ตัวละเจ็ดร้อย
ตัวละเจ็ดร้อยอ่ะสั้น
เจ็ดร้อยเก้าเก้าสี่ร้อยเก้าเก้านะ
ค่อยเอาฟรีตัวหนึ่งเด้อ
อ่ะอยากได้บ่ฟรี
ค่อยเอาฟรีตัวหนึ่ง
เออขอได้บ่นี่
ไว้ไว้ไปดำหน้า
ลูกเท่าไรเลย
ไว้เอารูปสองล้าน
งูคางูวะ
เออเอาค่าโง่ไม่เป็นไรหรอก
โอ้อยู่มันสิลงก็ยังไปซื้อ
เออ
เออข้อยคิดว่ามันสิลงแต่สิบห้าฮัน
โบหรือบ่เว้าดูบ่พ่อยไผฮู้เนาะมันสิปัน
นะทุกคน เสียค่าโง่ไปสองล้านเนาะเพราะว่า
บ่มีไฟหูดอกกระยาเท่า
ขัดบ่ขนาดอัน
จักสิงจักสิโง่ระดับใดเนาะโง่ทั้งโง่แล้วมันสิลง
ระดับศาสศาสตราจารย์พวกเรานี่
เอ๊ะ อ่ะ เจ้าเด้
เออกับศาสตราจารย์แล้วนี่เออ
ไปเหยียบมันเนาะ
คิดคันคิดแล้วก็นอนมารับ
ก็คือว่าซะ
คิดแล้วก็นอนมารับคันบ่คิดแล้วก็ยามเออ
เจ้าช่องลานคอยตัวใด
บ่
สิบแปดล้าน แล้วรถคนแบบไร เอออากอยเมื่อแล้วทุกคน
อัน บ่คืออันตอนไปซื้อตู้เย็นอะ
อืม
กับเงินขึ้นหกศูนย์เนาะหกฝ่ายเนาะเขามองซื้อตู้เย็นอะเงินก็ขึ้นหกฝ่ายแล้วเฮอกันไปซื้อตอนอยากได้อันซื้อเป็นเงินบาทแล้วมันก็บ่ได้ยากกันอหย่างปานนั้น
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
ก็คือเก้า
บ่จ่ายเป็นเงินบาทแล้วมันบ่ลุกมันบ่ขึ้นบ่ลงเด้เพราะมันเป็นเรทเงินบาทไปแล้ว คือสมมุติว่ามันสามหมื่นมันก็สามหมื่นอยู่หั่นสินะ
โอ้ยอากอยเมื่อแล้วทุกคน bye bye see you ขับรถดีๆ
บ๊ายบาย นอนกับไฟบ่แม่นนัดผู้บ่าวบ่
บอนอนคนเดียว
แน่ใจ
แน่ใจ
ตัวบ่จะ
โอ้ยก็บ่เหลือไผแล้วทุกคน อากอยก็กลับบ้านแล้ว เจมงก็กลับบ้านแล้ว ลินดาก็กลับบ้านแล้ว โอเค